เป็นที่มาของไม่แน่ธุรกิจสีเทาหรือเปล่าเดี๋ยวสสโรม เพื่อนอเอจะมาอธิบายท่านฟังว่ามันเกี่ยวข้องไหมนะครับไปเป็นแบบซีรีส์เอาเลยครับ B ตัวแรกประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเวลาหมดนะครับต่อมาเป็นตัว E ที่2 E 2คือ Economy Economy คืออะไรครับก็คือเรื่องของเศรษฐกิจแน่นอนนะครับนะเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเกิดอเอแอบไปดูมานะครับนโยบายเก่าๆของพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ยท่านมีอยู่70รัฐบาลโทษทีครับ70นโยบายอยู่ในมืออเอนะครับเนี่ยเอาย่อมาเลยแผ่นเดียวนะครับ70นโยบายเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาแบบ เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเลยเนี่ยตั้งแต่นโยบายที่ประมาณ50กว่า54ถึงประมาณ70นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจะทำให้คนมีนักท่องเที่ยวเอารายได้เข้ามา3ล้านล้านนะครับนะทำให้คนมีเงิน600บาทต่อวันนะครับจบปริญญาตรี 25,000 ทำให้คนทั่วไปมีเงินเดือน 20,000 นะครับนะอ่อยชอบมากข้อ67ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ขยายโอกาสอันนี้นี่เด็ดมากนะท่านจะใช้เงินไปก็พอสมควรนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยครับท่านทั้งหมดเนี่ยจะรวมเงินแล้วก็จะประมาณนะครับนะแสนกว่าล้าน นะครับซึ่งเฮ้ยมันไปไหนถ้ามันมีอันนี้เนี่ยสุดยอดครับมันจะเด็ดมากๆนะครับนะแต่ทีนี้เราไม่พูดถึงอันเก่าครับพูดถึงปัจจุบันเลยเพราะท่านจะเอาใต้ดินขึ้นบนดินพอขึ้นบนดินปุ๊บเราเคยมีแล้วไอ้ใต้ดินบนดินเนี่ย ท่านจำได้ไหมหวยบนดินโอ้ยชอบมากโอ้ยไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าชาวบ้านเล่นกันบ่อยนะไอ้หวยบนดินเนี่ยครับแน่นอนครับ15วันมีที15วันมีแต่ถ้าเกิดเป็น entertainment complex ครับไม่ใช่หวยครับเพื่อนเนี่ยชอบมากไพ่ ลูกเต๋าไฮโล slot machine เอ้ยโทษทีใช่ slot machine เนาะนะเดี๋ยวกลายเป็นนะเป็นวงดนตรีนะครับนะหรือเป็นพวกรูเล็ต นี่นะครับเล่นในทุกวันปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนเพราะเราจะป้องกันยังไงและที่สำคัญครับออนไลน์หวยหรืออะไรก็ตามที่เป็นออนไลน์นะครับหรือจะเป็นคาสิโนออนไลน์เนี่ยมันคือโอเอได้มีโอกาสครับเข้าไปถามคนที่เป็นทำที่เป็น research ของระดับประเทศมหาลัยที่ดังที่สุดของประเทศนะครับนะเขาบอกเลยครับว่าการทำ research นะครับ 37% คนที่ติดการพนันมาจากคาสิโนออนไลน์ ที่เหลืออีกประมาณ 32% มาจากคนที่เข้าไปเล่นบ่อนจริงๆและที่เหลือ 28% มาจากอะไร เล่นหวยถูกไหมครับนั่นนี่คือเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีรัฐบาลเนี่ยอันเนี้ยถ้านโยบายของท่านไม่ชัดเจนอันเนี้ยไม่ชัดเจน จบครับเจ๊งอีกถูกไหมครับนั่นเพราะนี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วงนะครับนะและท่านบอกว่าท่านจะเอารายได้บางส่วน มาทำเรื่องของการพัฒนาประเทศทำด้านหนึ่ง education ก็คือการศึกษา2ก็คือด้าน health ตัวนี้ครับด้าน health ก็คือด้านสุขภาพและ3ก็คือ U ก็คือ utility ด้านสาธารณะเรื่องของเป็นแบบค่าน้ำค่าไฟครับสาธารณูปโภค ท่านครับ เราไปดูตัวเลขถ้าไปดูที่สิงคโปร์ปีหนึ่งก็ได้ประมาณ200,000 กว่าล้าน200,000 กว่าล้านถ้าเกิดเราไปดู EBIT ก็คือ earning before interest and tax ก็ได้ประมาณ10,000 กว่าล้านจ่ายภาษีจริงๆ 5,000 กว่าล้านแสดงว่า สิงคโปร์นี่ระดับ ท่านครับคนไปเยอะมากเขายังได้ค่า tax รัฐบาลได้จริงประมาณ 5,000 ล้านท่านครับไอ้ 5,000 ล้านเอาไปทำอะไรบ้างท่านบอกว่าจะไปทำอะไรนะเมื่อกี้นี้ไปด้าน education ท่านครับด้านการศึกษา12นโยบายด้านการศึกษาของท่านเนี่ยทำจริงๆเนี่ย160,000 ล้านท่านมีเงินจากภาษี 5,000 ล้านทำอะไรได้บ้างครับน้อยมากจริงเห็นไหมครับนะต่อมาครับด้านเกี่ยวกับ health บอกท่านบอกจะทำด้าน health ไปท่าน30 บาท plus 30 บาทรักษาทุกโรคแบบ plus plus เพื่อนเราเอ็ดนี่เลยท่านสสโป้งเพิ่งพูดไปคราวที่แล้วถุงขี้ครับตัวติดถุงอุจจาระ พ่อเอ็ดก็ใช้ปรากฏเป็นไงครับยังไม่มีเข็มฉีดยาก็ไม่ได้ plus ตรงไหนท่านเห็นหรือยังว่านี่คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันคิดนะครับและต่อไปครับเป็นเรื่องของอะไรครับตัว U นะก็คือ utilities นะครับเรื่องของไอ้สาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟก็อยู่ในนโยบายของท่านในข้อ31เรื่องของค่าไฟเรื่องของค่าแก๊สท่านครับเพื่อนเราเองพูดไปแล้วเมื่อกี้สสโต จะลดค่าไฟ40 ตังค์หรือต่ำกว่า4 บาทใช้เงิน 40,000 ล้านตอนนี้ท่านมีอยู่ 5,000 ล้านเท่าที่นี่คือ 5,000 ล้านนี่ไฮโซนะจากสิงคโปร์โมเดลอะไรครับคาสิโนรีสอร์ทของเขาอะเนอะมันจากเซนโตซาครับอันนี้คือเฮ้ย back to the reality ครับกลับมาสู่ความเป็นจริงนะท่านนะไม่งั้นท่านจะฝันไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราบอกว่ามันต้องทำให้ดีกว่านี้ไม่ใช่แค่ทำอะไรบางอย่างเพื่อใครบางคนนะครับ